To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่
และนั่นก็เป็นภาพของกิจกรรมที่เกิดขึ้นในโครงการอบรมเสริมสร้างศักยภาพแกนนำเยาวชน TO BE NUMBER ONE ในสถานศึกษานะคะและกิจกรรมจัดตั้งและพัฒนาศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ในสถานศึกษาที่จัดขึ้นณโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัย ระหว่างวันที่ 5-7 สิงหาคม 2566 โดยมีสถานศึกษาทั้ง 11 แห่งเข้าร่วม ได้แก่โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาคร โรงเรียนพันท้ายนรสิงห์วิทยา โรงเรียนวัดธรรมจริยาภิรมย์โรงเรียนวัดหลักศรีพิพัฒน์ราชอุปถัมภ์ โรงเรียนสมุทรสาครบูรณะ โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัย โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย โรงเรียนหลักสองส่งเสริมวิทยา และโรงเรียนอ้อมน้อยโสพลชนูปถัมภ์
ประธานชมรม TO BE NUMBER ONE
ดิฉันพัชราสิริวรไพบูลย์รองประธานชมรม TO BE NUMBER ONE
ดิฉันต้องตาจำเริญใจผู้หัวหน้า
ที่มาที่ไปนะคะก็อันนี้ค่ะเป็นโครงการของทางสาธารณสุขนะคะเขียนงบของบประมาณของจังหวัดนะคะ ทีนี้มันก็เลยเป็นโครงการมาให้เขตพื้นที่มัธยมศึกษาสมุทรสาครสมุทรสงครามอะค่ะเป็นผู้ดำเนินการโครงการนี้นะคะอย่างกิจกรรมที่เราจัดไปนี้คือเรียกว่ากิจกรรม 3.1 อบรมเสริมสร้างศักยภาพแกนนำชมรม TO BE NUMBER ONE นะคะในสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาสมุทรสาครนะคะและวันนี้ก็เป็นกิจกรรม 3.2 กิจกรรมการจัดตั้งและดำเนินงานศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ค่ะสิ่งที่เรา เน้นเลยนะคะก็คือเหมือนว่าให้นักเรียนนะคะ ไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดมีเอานำความรู้ที่ได้ใน 2-3 วันนี้ค่ะไปใช้ในชมรมตัวเองไป ดำเนินงานนะคะตามโครงการ TO BE NUMBER ONE ได้อย่างถูกต้องค่ะ
สำหรับกิจกรรมใน 3 วันนะคะน้องๆที่เข้าร่วมค่ะจะได้รับความรู้จากครูชมรม TO BE NUMBER ONE ที่มาถ่ายทอดข้อมูลความรู้ที่เป็นประโยชน์ที่ทุกโรงเรียนสามารถนำกลับไปพัฒนาชมรม TO BE NUMBER ONE ของตนเองได้ แต่ทุกกิจกรรมนั้นไม่เครียดไม่เหนื่อยไม่หนัก แต่กลับสนุกแบบสุดๆค่ะ เพราะว่าทุกกิจกรรมที่ครูจัดให้นะคะตรงใจกับน้องวัยมัธยมศึกษาเป็นที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเต้น cover dance การเล่นเกม กิจกรรมสันทนาการ และการขึ้นนำเสนอผลงานบนเวทีซึ่งครูหลายท่านก็เปรียบเสมือนพี่เลี้ยงในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีประสบการณ์ในงาน TO BE NUMBER ONE มาอย่างยาวนาน เพราะบางท่านทำงาน TO BE NUMBER ONE เนี่ยมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนค่ะ
5 ปีได้แล้วครับ จากที่ได้มารับผิดชอบงานที่โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยครับผม แต่ถ้านับตั้งแต่อดีตเนี่ยก็คือตั้งแต่อยู่ม.4 เลยที่โรงเรียนเทศบาลบ้านมหาชัยก็อยู่ในโครงการก็เรียกได้ว่า 10 กว่าปีแล้วครับผมรู้สึกประทับใจมากๆ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่เห็นเด็กเนี่ยเขาได้มีความกล้าแสดงออกและที่สำคัญเนี่ยคิดสร้างสรรค์เพราะเด็กได้ลงประสบการณ์จริง ๆ แล้วเขาก็ได้มีความสามัคคีนะครับ แล้วก็การทำงานกันเป็นทีมได้อย่างดี ซึ่งเราก็รู้สึกว่าการจัดอบรมในครั้งนี้มันคุ้มค่ามากๆ
ได้ความรู้ใหม่ๆค่ะ ได้มาสนุกสนานกับเพื่อนๆต่างโรงเรียนด้วยค่ะ
คุณครูทุกท่านนะคะ ให้การอบรมได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่มาอบรมด้วยกันนะคะ เป็นกันเองมากๆเลยค่ะ
ประทับใจนะคะในเรื่องของการที่ให้โอกาสเด็กค่ะ ให้เด็กได้กล้าแสดงออกมากขึ้น แล้วก็ มีหลายโรงเรียนเข้ามาทำให้เราได้มิตรภาพมากขึ้นค่ะ
ต้องบอกเลยว่ากิจกรรม To Be ของเรานะคะ มีกิจกรรมหลายอย่างมากค่ะ ที่ให้ทุกคนได้ร่วมจะบอกว่าสนุกมากๆนะคะถ้าใครได้เข้ามา
สำหรับโครงการครั้งนี้ยังได้มีการลงนามบันทึกความร่วมมือในการขับเคลื่อนกิจกรรม To Be Number One ของ 11 โรงเรียนด้วย นับว่าเป็นความร่วมมือในการพัฒนา To Be Number One ของสมุทรสาคร ให้มีศักยภาพที่แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งสิ่งที่ได้จากโครงการ To Be Number One ต้องบอกว่ามีอย่างมากมายนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของการช่วยกันต่อต้านป้องกันยาเสพติดอย่างเดียว แต่ทุกคนยังได้ความสุขได้มิตรภาพ ได้รู้จักการทำงานเป็นทีม รู้จักร่วมรับผิดชอบ และกล้าแสดงออกในทางที่ถูกที่ควร
ถ้าเราพูดถึงศักยภาพของเด็กๆในจังหวัดสมุทรสาครนะครับต้องยกนิ้วให้แบบนี้เลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ตามที่เด็กๆเขาได้กล้าแสดงออกได้มีความมุ่งมั่นได้มีความตั้งใจและสิ่งที่สำคัญก็คือผู้ใหญ่อย่างพวกเราคุณครูอย่างพวกเราหรือทุกๆหน่วยงานนะครับที่สนับสนุนโครงการ To Be Number One ผมมั่นใจเหลือเกินว่าถ้าเราได้ให้โอกาสเด็กสร้างพื้นที่ให้กับเด็กๆได้อย่างเต็มที่นะครับเด็กๆเขาก็จะแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่และนั่นคือพลังสำคัญของจังหวัดและมันก็จะกลายเป็นพลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปครับ
To be number one นะคะเกิดขึ้นด้วยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงมีความห่วงใยต่อประชาชนชาวไทย โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชน กลุ่มที่มีคุณค่าอย่างยิ่งต่อการพัฒนาประเทศ นอกจากนี้ยังถือเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการติดยาเสพติดสูง เนื่องจากเป็นวัยที่ต้องการเรียนรู้ในสิ่งต่างๆ แต่ยังขาดวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดีพอ รวมทั้งต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายและจิตใจ จึงทรงพระกรุณาธิคุณรับเป็นองค์ประธานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งปัจจุบันได้ใช้ชื่อเพื่อให้ง่ายต่อการรณรงค์ว่าโครงการ To be Number One เพื่อรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในประเทศ ให้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ โดยความร่วมมือและพลังจากภาครัฐและเอกชน มุ่งเน้นการรณรงค์ในกลุ่มเป้าหมายหลักคือวัยรุ่นและเยาวชน โดยกลวิธีสร้างกระแสการแสดงพลังอย่างถูกต้องโดยไม่ข้องแวะกับยาเสพติด ดังคำขวัญโครงการ To be Number One ที่ว่าเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดค่ะ